คำถามต่อไปมีคนถามมาว่าถ้าเกิดกระทุ้งโรคแล้วทำอย่างไรนะคะ เวลาเราใช้ Fountain of Life หรือ FOL เนี่ยนะคะ ในบางครั้งระหว่างที่พอเอ่อเขาเข้าไปสู่ร่างกายขอโทษค่ะ เข้าไปสู่ร่างกายเราแล้วเขาเกิดปฏิกิริยาเนาะ เพราะว่าพอเขาเข้าไปสู่กระแสเลือดแล้วเขาก็จะวิ่งไปตามหลอดเลือดเส้นเลือดของเราใช่ไหมคะ เพื่อจะทำสะอาดกวาดเก็บกวาดเหมือนแบบว่าเทศบาลมาเก็บขยะประมาณนั้น เขาจะเก็บกวาดสิ่งต่างๆที่แบบว่าสกปรกหมักหมมอยู่ในเส้นเลือดของเรา แล้วก็เก็บทิ้ง การเก็บทิ้งนี่แหละเป็นการที่เขาอ่ะเหมือนกับเวลาที่เราเก็บขยะเราก็จะต้องหาทางเอากำจัดออกจากบ้านเราใช่ไหมคะ แต่บังเอิญว่าบ้านเราเนี่ยมันปิดหมดเลย สิ่งเส้นทางที่จะออกได้ก็คือถ้าเป็นของแข็งก็จะต้องออกทางเข้าห้องน้ำเข้าส้วมเนาะอุจจาระนะคะ ถ้าเป็นของเหลวก็จะต้องทางปัสสาวะหรือว่าเหงื่อของเรา แล้วก็ยังมีอาการหายใจออกมาทิ้งด้วยใช่ไหมคะ นั่นเป็นวิธีการที่กำจัดของเสียต่างๆ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเข้าไปในเวลาปกติเนี่ยเราก็จะมีการกำจัดของเสียอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิด Fountain of Life เข้าไปเจอของเสียในร่างกาย แล้วเขาพยายามที่กำจัดออกมา นั่นเป็นครั้งบางครั้งมีคนเรียกว่ามันเป็นการกระทุ้งโรค เพราะว่าอย่างเช่นเอาง่ายๆเราเคยปวดข้อศอกไว้หนักหนาสาหัส แล้วอยู่มาวันหนึ่งมันก็ดีขึ้นแล้วรักษาไปแล้วเรียบร้อยจากคุณหมอ อยู่มาพอเรารับประทาน Fountain of Life อุ้ยทำไมเกิดอาการปวดขึ้นมาอีกอันนี้ผู้รู้นายแพทย์ที่แคนาดาท่านตอบบอกว่านั่นเป็นการกระทุ้งโรค คือว่าเมื่อเขาไปพบจุดที่มันอาจจะรักษาด้วยยา การรักษาด้วยยาเป็นแค่ชะงักการเจ็บปวดหรือการอักเสบไป แต่มันไม่ได้ทำให้ทุกอย่างดีขึ้น เขาก็จะเข้าไป โฟลว์ของเลือดหรือว่าการไหลเวียนของโลหิตที่ดีขึ้นเนี่ยนำออกซิเจนเข้าไป คือมันเป็น ธรรมดาที่เราจะพูดกันอยู่เสมอว่าออกซิเจนซึ่งเป็นอาหารของเซลล์ แล้วก็เลือดเนี่ยจะนำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายจริงไหมคะ นั่นแหละพอไปถึงส่วนนั้นเขาก็เลยไปทำงาน พอเขากำลังทำหน้าที่ทำให้เกิดอาการกระทุ้งโรคอาจจะเกิดเจ็บปวดขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง อันนี้นักวิทยาศาสตร์ที่ของบริษัทเราที่แคนาดา และคุณหมอทั้งหลายท่านก็บอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่อาจจะเกิดได้ในแต่ละบุคคลนะคะ ในแบบต่างๆกัน เพราะคนเราไม่เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นโทรโทรศัพท์คุยกับคนที่แนะนำท่านนะคะ เขามีคำตอบเพราะว่ามีประสบการณ์มาแล้ว หรือว่าได้ยินได้ฟังได้เรียนรู้มามากมาย ไม่ต้องตกใจนะคะ และวิธีที่เราแนะนำหรือคุณหมอทางแคนาดาแนะนำก็คือว่าดื่มน้ำเยอะๆเพื่อเป็นการ ขจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปนั่นเองนะคะ และนอกเหนือไปจากนั้นก็คือว่ามักจะเป็นอาการเหล่านี้อยู่ระยะหนึ่งไม่นานแล้วมันก็จะดีขึ้นแต่ถ้าสมมุติมีอาการเจ็บปวดหรือปวดมากจนทนไม่ไหวสามารถรับประทานคือยาแก้ปวดได้ นี่เป็นคำตอบสำหรับถ้าเกิดกระทุ้งโรคทำอย่างไร อย่าลืมว่าทุกคนของเราเนี่ยเราเริ่มจากไม่เหมือนกันสุขภาพอ้อมอาจจะดี สุขภาพอ้อมอาจจะไม่ดีเท่าคุณ หรือว่าสุขภาพคุณอาจจะไม่ดีเท่าอ้อม ประมาณนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ